สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกท่าน พี่น้อง ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งครับ อลังการงานโครงสร้างครับพี่น้อง สั่งตรงมาจากไหนครับเฮียนี่ มาจากนนท์ สมุทรปราการ
ครับ
ตรงช่วงไหนครับ
บางปูครับ
บางพลู ถนนสุขุมวิท สายเก่า โอ้ นิคมบางปูครับ ครับ มาฮอดแล้วครับ พู้นล่ะครับ เบิ่งโครงสร้างครับ ให้เบิ่งนี่แพมๆ ไปก่อนครับ ปีนี้ งานโครงสร้างนี่อลังการงานสร้างครับพี่น้อง เพราะว่าหยังเดี๋ยวนี้ ฟัง ทีมงานเฮาฝั่งนั้นกำลังขึ้นคานครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งคาน คานนี้คือคาน 80 55 80 ดูแล้วครับ กว้างใหญ่ไพศาลครับ ว่ามันคานสลิง ป๊าดโถ เบิ่งพี่น้อง
นั่งชั้นไหนครับ
ระยะ 20 เมตร นั่งชั้น 6 พู้นแล้ว ตีนชั้น 6 พู้นแล้วครับ ฝั่งพุ้นก็กำลังลงของพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการ สถานการณ์ตอนนี้นะ เวลานี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงครับ 5 โมง โอ้ พี่น้องครับ เบิ่ง หลายครับ โปรดักชั่นปีนี้ของสาวน้อย รับรองว่าหนุ่มโจเพิ่นว่าเป็นปีที่ลงทุนมาเยอะมากที่สุด สังเกตว่าครับ เบิ่งคาน โอ้ย คานตัวนี้ 8 ท่อน ท่อนละ 24 เมตร สิขึ้นนั่งเบิ่ง นั่งร้านชั้น 6 ครับ บ่หนักมันวะ ไม่หนักใช่ไหม บอกเทียบบ่ต้องกันวะ
เบิดหั้น 500 โลเพิ่นว่า
ฮะ
เบิดหั้นเครื่องตัน
เอ้า เนี่ย สิ่งที่เฮาคิดมันบ่แม่นละบัดนี้ 500 โลเบิดคันนี้น่ะ
โอ้ย อย่าว่า
เอาอีหลีใช่ไหมเนี่ย เออ อะไรใช่ไหม
ครับ ปีนี้จะไปตั้งไหนอยู่ไหนตรงไหนกะพี่น้องจั่งมาเบิ่งอีก 3 มื้อครับพี่น้อง เห็นแน่นอนเลย ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ งานโปรดักชั่นของสาวน้อย แต่ว่าเขาอุบไว้ว่าบ่ให้เบิ่ง ให้เบิ่งส่ำนี้ แยกชิ้นออก แยกชิ้นออก วันนี้เด็กไม่มีซ้อมนะ เขาให้เราขึ้นโปรดักชั่นหมดเลย
เนี่ย อันนี้หนักกว่านี่ อันนี้หนักกว่านี่
อันนี้ระบบตีนเป็ดฐานราก
โอ้โห อันนี้หนักกว่าว่ะ
ครับ เบิ่งครับ กว้างใหญ่ไพศาล มันต้องรถคันเดียว มันต้องรถคันเดียวแบบนี้ ขนแค่อันนี้อย่างเดียว
ดีมาต้องรถแค่ไหนเนาะ แบบนี้มาเนาะ
มันอันนี้6ล้อเล็กไอ้6ล้อขนาดกลางครับพี่น้อง เบิ้งครับเบิ้งข้างเทิงท้ายดูบ่ได้ครับเดี๋ยวเจ้านายเขาให้
มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะ
เออเอาไปต่อก่อนเอาไปต่อก่อนอย่าปากดี เบิ้งพี่น้อง เดี๋ยวนั้นเอาไปไว้เฮ็ดงานเอาจะไหน ไอ พี่จวบต้องติดต้องจอยให้ผมดูใช่ไหมต้องติดตั้งให้ผมดูใช่ไหมอ๋อ ไม่ใช่ว่าเอามาให้พวกผมติดเองไม่ได้นะ เออต้องทำให้ดูด้วย เพราะว่าเด็กมันไม่รู้เรื่อง เรามีแต่งาน เราเคยมีแต่งานไอ้นั่นอะไรนะ
งานจับจูด
งานเหล็กงานอลูมิเนียมเราไม่เคยถนัดเดี๋ยวต้องให้ช่างชำนาญการนั่นแหละช่วย ครับพี่น้องเบิ่งดู หลายแล้วครับ
พอดีมันเบาไง
ครับ
จะเบา
เบาเบาเบา
ข้อเสียคือมันจะวุ่นวาย
เสียเวลาในการติดตั้งนิดนึง
สองงานรู้เรื่อง
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ตัวนั้นหนักหน่อย ไอ้นั่นเหล็ก
ครับอันนี้ฐานรากระบบฐานรากก็ต้องหนักแหละ
แต่จะอลูมิเนียมก็ไม่ไหว
ครับ
น่าจะมี5-6 หมื่น
ครับ นะครับเบิ่งพี่น้อง อันนี้ เฮียเขามาจากอยุธยาครับ อันนี้ของเฮียเป็น ของระบบคานอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับผม
คานทัดครับอันนี้คานทัด
80 60
80 60
แขวนจอ LED ด้านหน้า
ตีไป24 เมตรเนาะ
อันนี้ขึ้นอยู่ที่21
ท่อนละ
เมตร
ตอนนี้เราซอยออกที่21 เมตรเพราะว่า
เราวัดในเวที20 เมตร
เข้าในไม่ได้ ถ้าปกติต้องใช้24 เมตร คานนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่เฮีย
400 โลครับ
โอ้400 โลจอก็ประมาณอุ้ยเยอะ
ผมยังไม่ได้แกะอยากจะยกดูสักอันหนึ่ง
ครับ
ใช่ใช่ก็
ครับน้ำหนัก ว่ามันคักครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับเบื้องในทัดกับ60 80ครับไปประกับนางลานแบบอลังการงานสร้างนะครับแคมดอก พี่น้องเบื้องพุ่น เบื้องทางพุ่นก็กำลังลงทัดอีกตัวหนึ่งอยู่ครับทัดตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากนะครับเป็นฉากการแสดงในทัดล่ะครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูครับ เฮียหน่องมาแล้วจะมาถึงวันนี้แล้วเปล่า
น้องรถมาเรียบร้อยแล้ว
ของจอมาแล้วแต่ว่าเฮียเขายังไม่มา ครับทัด80 60อยู่นี่ก็ดีขึ้น ขึ้นเป็นจอเลยครับอยู่นี่ง่ายๆคือขึ้นขั้นนี่ขึ้นเป็นจอ สี่ ห้า หก โอ้ อลังการงานยกครับเพื่อน เอายกเบิ้ง ยกเบิ้ง เออ
ไหวอยู่พะนะ
ไหวอยู่ ไอตอนยกข้างล่างอ่ะ มันไม่หนัก แต่ยกขึ้นอ่ะ มันจะหนัก น้องมาพูดอ่ะ อันนี้งานเฉพาะงาน <laughs> เฉพาะงานฉากนี่ เอาแค่นี่อันนึง พี่ครับ ฟังพี่ก็จะเป็นของระบบไฟครับ ระบบไลติ้งของ SPE ของนายช่าง ทางพุ่นกับฉากครับ พูดแล้วครับ จอก็มาแล้วครับ ของสตาร์ไลท์แอนด์ซาวด์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่การชัย มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาเรียบร้อยแล้ว พูดแล้วครับ ทัด อันนี้ทัดประกอบฉากได้ไหม
20 คันพ่อบรถ
<laughs> บ่รู้ครับ
รถขนของนี่
ผมว่ามีเยอะกว่าสาวน้อยโชว์ประมาณสองหรือสามคันอ่ะ เบิ่งนะครับคุณนะ สิไปไว้ส่วนไหนหรือว่าไปประกอบส่วนไหนกะ ให้พี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งเอาครับ วันที่ 21 นี่แหละครับ อีก 3 มื้อ เห็นป่ะพี่น้อง
แม่น
อีก 3 มื้อเจอกันครับ มื้อนี้ 18 แล้ว มื้อนี้ก็สิขึ้นเทิงเวทีนะครับ เผลอๆ มื้อแลงที่
ปล่อย
เผลอๆ มื้อแลงนี่เจ้านายเขาอุบไว้หลายมื้อแล้ว หลายเดือนแล้ว
อกแตกละเดือนนี้
อยู่บ่ได้แล้ว ผมคิดว่า
ขั้นหนึ่งก็บ่เห็นใส่ บ่ใส่บ่
ก็นี่แหละครับ นี่แหละครับ หม่องที่ใส่ แต่ว่าที่แน่ๆ เนี่ยก็คือว่า เดี๋ยวก็ต้องถ่าเจ้านายเขามา
แม่นๆๆ
ว่าสิจังได
ครับ อาจสิมื้อนี้ก็ได้ หรือมื้ออื่นก็ได้
ผมว่าบ่เกินมื้อนี้นะ
รอติดตาม
แทบช็อก
เห็นงามๆ แล้วก็ลังปล่อยแล้วเด้
เออ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ บ่อยากพากย์เลย
แทบช็อก
เบิ่งเด้อครับ มาแล้วครับ พู้นน่ะ สิติดตั้งหม่องใด สิอยู่หม่องใด แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากแล้วครับ บ่แม่นอุปกรณ์ประกอบเพลงเด้ อุปกรณ์ประกอบฉาก
ว่าอันนี้ใหญ่แล้ว ซุมนี้มาอีกหนึ่งคันรถครับ
<laughs> อลังการงานสร้างครับ คอนวอยปีนี้ประมาณ 40 กว่าคน
ฮะ
เฉพาะฉากกับจอ
เวทีต่างหาก
เวทีต่างหาก เวทีประมาณ 20
60 70 บ่อยู่ดอก
<laughs> ตายมั้งพี่น้อง
ออกรถบัสเด้อ
ฮะ
ออกรถบัสอีกคันหนึ่งแก่คอนวอย
แก่คอนวอย
โอ้ เป็นตะเหม็นหายเนาะ เหม็นเกือบ บางไหนแล้วสิเหม็นเกือบกูผม
โอ้ คันว่า คันสภาพจังโรเบิร์ตนี่ เพราะว่า โอ้ย อุ้ย เอาพี่น้อง เจอกันวันที่ 21 ครับ 21 อีก 3 มื้อนี่ครับ เบิ่ง กำลังเบิ่งของลงของกันครับ จวดจาดฟาดบึ้มเลยครับ เจอกันดีๆ แน่นอน